คนที่สองจ้า คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แปลว่ายังบ่รีบมีผัวปานใดดอกเด้อ หากลอยเมียมา เอาเงินทองเป็นข้อเสนอ ก็พอมาเบิดละเธอผู้บ่าวเมียเผลอคือจังบ่อาย เป็นผัวเพิ่นแล้วบ่สิทธิ์เป็นผัวไผ ยันนี้อายทำมาจีเอาหัวเอาน้องไปอ่อยไฟ ขันป่าเมียมา ย้อนต้องเป็นสาเหตุหัวใจ น้องของบาปแห้งในอายที่ต้องกลายเป็นตัวปัญหา มันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยฮักอายสามีกับลูกอายแล้ว หัวโตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนวบ่โสดก็บ่สิทธิ์แล้วมาอยู่ต่อแถวน้องบ่เอา คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แปลว่ายังบ่รีบจนต้องแย่งผัวผู้ใด ที่ขาดฟังมนต์สาเสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสู่ผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ รับสมัครครูกีตาร์ไหมคะ ใส่ชุดไทย เบาๆมันบ่ดีดอกน้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัยฮักอายสามีกับลูกอายแล้ว หัวโตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแน่ บ่โสดก็บ่สิ แล้วมาถือดอกแท้น้องก็บอก คันอายบ่โสดน้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบจนต้องเป็นผัวผู้ใด ที่ขาดฟ้าคนสาเสียหน้าบอกพอยังต้องเสียใจบทเรียนจากสมผู้ชายเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลย บทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้วเลยจำ บ่โสดว่าต้องทักมาด้วยจ้า เพราะว่าน้องมีผัวแล้ว ขอบคุณค่ะ มักมารุ่นน้อง บอกกล้าบอกใคร หัวใจอามารุ่นน้องเห็นเพียงจดจ่อมองมอง มาดปองเอาไว้ในใจ เอาบอกลอยสบตา เจ้าเขาผ่านมาผ่านไป บอกนำจะคำยิ้มให้ หัวใจ คือจังมีแหง อยากพวกแหงนา สิขอที่บังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังเว้นน้อง ใจน้องอาเกิดพี่เอง อยากเว้าออกไปเปิดใจว่าหากน้องแห้งแต่สิ่งที่ต้องรักแรง ผู้พ้องบอกบอก อยากเด้ อยากเด้ว่าเอิญรุ่นเฮา ท่านบอกได้ว่าฮักเขา อยากเจอ คนบอกเปรียบเปย อาคือพาดานดง บ่สมกันดอกเอ้ยอย่าน้องแม่บอกแล้วเย้ย ว่าเท่าบ่อยู่สมเท่า แต่ใจมันมัก สิหาเสียจังใดได้ รุ่นน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ย บ่เศร้า ภาษาทุเด้ คันเป็นสายแต่เก่าไฮโซข้างทางสาวเท่า เด็กแต่ผู้บ่าวรุ่นน้อง ขอเสียงคนที่ช กินเด็กเลยค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ อยากเย่ อยากตีว่าเออเขา ขันบอกไปว่าเขา อยากเจอ เขาบอกเปรียบเลย อาถึงขาดาดง บ่สมกันดอกเลยเอ้ย อย่างน้องนั้นบอกแล้วเลย ว่าเขา แต่ใจมันมา สิหาใจจังใดเอ้ยถึงนอสิมองจังใด แต่ใจ คิดมอเศร้า ภาษาทูแม่ ขันแม่นสาเอแต่เก่า ให้โซเข้าทางเศร้าเขา เด็กแฟนผู้บ่าวเมืองนอก แน่ สุดยอดจริงๆ โอ้ถึงตามมาเธอจะเกิดที่นาเราแล้วใช่ไหมเกิดความรักครั้งหน้าก็ได้แต่ลุ้นอยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันมาเจอเนื้อตุนเพื่อคนคนจนจนเปิดเผยอยู่เรื่อยไป
ด้วยข่าวว่าชอบคือลองใจที่เสร็จทุกคำที่บอกใครพระเอกและหนังคู่กลายเป็นศพตอนจบในละครไทยไม่อยากมีใครไม่เกี่ยวดอกคือแต่อีเจ็บมันกาวใจอยากจะถึงตองดอกไม้กับเขาและต้องยังยิงลูกออกไปคือถึงเรื่องราวสะท้อนย้อนใหญ่ใหญ่พวกดักซึ่งไม่เป็นหลักเราต้องมีฉันหัวเข่าหมูไม่หลอกจิตตาไม่สอบที่เกิดมาเป็นไม่เลยชูหวังไปฟ้าเอาเลยไม่ดอกคุยหลักคนรักที่เรารู้กันไม่เคยชูหวังอะไร
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าพอได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดพอแต่อายก็สอดไปหอดเขาก็ว่าสิไปหาคนที่ใช่ก็คือหอต้องมาคอยปวดหัวตรง กุหลาบละเด้อพอแล้วหักไป มาจนหัวใจเสเวมาหลอกให้หาแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสุดเหตุผลท่านก็เป็นของกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจจังได้ก็บอกเคยสมหวัง ของพอหัวใจมาสิพังบ่มีไผหักจะบอกเลย จบเจอ น้องโดนสวมเขาแต่พอได้สวมกอดน้องเป้าคิดฮอดแต่อายก็สอดไปฮอด ก็ว่าสิไปหาคนที่ใช่ก็คือหอต้องมาคอยปวดหัวปวด กุหลาบละเด้อพอแล้วไปสบายเจ็บมาจนหัวใจเส มาหลอ เฮ้ยฮะและน้องก็เดินเท
ชัดเจน
หัวใจสิเพผมมาเพิ่นบอกคุ้มครองกุหลาบเราเด้อพอ เจ็บ สักวัน
บอกเธอพอไม่พอ
หัวใจมาสองตอนนี้ภายฮักแล้วบ่เป็นยัง
กุหลาบแล้วยาวบอกแต่ความรักไม่หายที่บ้านเราเป็นไงจากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรงต้นใครจะเหลือความรักที่ทุกคนเคยความไม่อยากจะคุยก็เป็นไปความรักความทุกข์ความสุขความเศร้ามันจะไม่พ้นจากเลยสิ
ไม่ใช่ธรรมดา กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจจากนายก็ขอสักวัน
บอกเธอพอไม่พอ
หัวใจ บอกมีไฟฮักแล้วบ่เป็นยัง จบเจอ กุหลาบ
วางสั่นว่ะ
เฮ้เฮ้ ขอเสียงคนที่เมาแล้วหน่อย
เย้
เดินเซหรือเปล่า
笑一下，猫兄弟，我哦，不老恨怎么地？你个大，你个的สุดท้ายก็แดกเหล้าจนสติเลอะเลือนเมาลูกข่าวเมาสาโททีแรกมันจะกินขึ้นฝาไม่พอตัดภาพไปทีแล้วไม่แบบที่จบยืนขึ้นมาตรงกระดกขวดที่โชว์ลูกกูงงมึงนั่งรอเสียงบอกจากไปไปมองก็ไอ้พวกกูเซ็งมึงชิงบอกแม่สุเซมึงยืนไม่ตกเมาทั้งบอกเอากูก็ปลงเพื่อนอกหักแล้วเลือนทุกคนบอกกูเอาสุดไม่มีการเอาซองสุดท้ายคืนนี้กูเลยฉันต้องสนเว้ย
ลงลง ลง ลงลง ลงลงลง ลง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  ลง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 ในสารวันเธอเดินไม่ตรงเตี้ยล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 งในสารวันเธอเดินไม่ตรงย่อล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 งในสารวันเธอเดินหัวนี้มันแล้วเธอจะถึงมาอีกแล้วมาโผล่มาแทงมาหอมแล้วควันแถวไอ้สันแล้วสันแล้วสันลาควันแถวก็พอมาแล้วเธอลงไปหนึ่งกลมในที่เรียบร้อยลงพ้นตรงในที่ลอยตอนยังมาออกพอจอยเกิดมาตั้งอยากจะเป็นคุณนายต้องมานั่งซ้อนท้ายไปกับหนุ่มทรงเอ
ไม่
เก็บเงินได้เพียงพอไป กูก็เมายันเช้าโดนสะสะโซเซ
ชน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 เพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อนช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 นเพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อนชน
หมดแก้วหมดแก้ว
ชนเพื่อนชนเพื่อนชนเพื่อนชนชนชน
ในสารวันเธอเดินไม่ตรงเตี้ยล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 งในสารวันเธอเดินไม่ตรงย่อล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 งในสารวันเธอเดินไม่ตรง ไม่ตรงนะ ในสารวันเธอเดินไม่ตรง
แล้วก็เดินไม่ตรง
ในสารวัตรเธอเดินไม่ตรงอ่ะ
ใช่แล้วแล้วจบอ่ะที่เคยเด็ดดมเด็ดดมอ่ะที่เคยเด็ดเล่นเด็ดเล่นอ่ะหนมน้ำหนมน้ำหนมน้ำลูกแม่ค้าเราไม่ใช่เด็กเส้นอ่ะรุ่นพี่ของผมซี่โตอ่ะโตมาในวงบอกเก้นตื่นเช้าขายปลาต้องโกอย่าเพิ่งโมโหกินคอลลาเจนอ่ะเพื่อนผมอายุสิบสี่มาหัดกินบะหมี่กันตอนสิบแปดอยากชวนเธอมาเที่ยวกระบี่อ่ะแต่งตัวเซ็กซี่แล้วขยี้นางแบบอ่ะกระสือหรือว่ากระตุนแล้วผมว่ากระดมของคุณจะแตกส่งต่อแล้วพวกคุณเดินเซไม่ต้องกลัวส่งเออย่างผมใช่ไหม
ลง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 นี่ลงนี่ลงนี่ลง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 เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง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 เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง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 
ไม่ซาแล้วว่าเธอเดินไม่ตรง
ในสารว่าเธอเดินไม่ตรงเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง
เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงเฮ้เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงไม่ซาแล้วว่าเธอเดินไม่ตรง
เตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลง เตี้ยลงเตี้ยลงในสารว่าเธอเดินไม่ตรง
ย่อลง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 
ย่อลงย่อลงย่อลง
ย่อลงย่อลงย่อลงไม่ซาแล้วว่าเธอเดินไม่ตรง
ในสารว่าเธอเดินไม่ตรง หลังไม่ค่อยดี
ไม่ซาแล้วว่าเธอเดินไม่ตรงย่อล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 งอ่ะย่อลงย่อลงย่อลงไม่ซาแล้วว่าเธอเดินไม่ตรง เอาแค่นี้แหละอย่าทำเยอะ
โอเคไหมคอยบอก อ๋อคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจอ๋อฉันเหงาจะตายแค่เธอมาเลี้ยวแลนายยังไงว่ารักกันแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามาแกล้งว่าเธอไม่รักกันจู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินแต่เชิญโทรมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือไม่นักหนาคนที่เหงาก็อยากเจอ โอ้สักนิดสักนิดหากจะคิดจะซึ้งกันอ๋ออย่าคิดยิ่งวันว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดกันใหญ่ว่าเธอไม่รักกันจู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้ เพลิดเพลินจะเชิญโทรมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเค ออกมามาหากันรู้หรือไม่เนี่ยนะคนที่เหงาก็อยากเจอ ขอเสียงพี่น้องคนอีสานจังหวัดด้วยจ้า
อ๋อ
ไป เฮ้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 มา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  จู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินแต่ฉันโทรมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้หรือว่าเรียบร้อยคนที่น้องคนงามจะโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลย รู้หรือว่าเรียบร้อยอยากเจอ สาวหัวเผลอ สาวผัวเผลอเอาคอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีหน่อยความที่ได้ปลดปล่อยไปบ้างเถิดนามาเดานา เฮมันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่ม ให้ยาว ลุกขึ้น ผู้นำความโอ้ยขอให้รวยรวยมาเต้นนานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวย กันทุกๆคน ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็ว เออ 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 ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แลกแล้วทำเลวอย่างใดแต่เดาหน้า ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะไม่ยาอย่าอย่าด่านิทานลูกไพ่ก็มีสุขใจสักวันเถิดนะยังฮักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานแน่นายไม่ตายแน่แน่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ลบก่อนจะเป็ดจะพรองอาการซึ่งพวกเพื่อนนำกันมาเด้อ ท่านกกระจอกเทศ
เขาบอกว่าวันนี้สายตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะจ๊ะ อ๋อ
โอ้โหอย่าวาง
ทีเดียวเลยเหรอ
แค่นี้ก็รับโทรศัพท์ไม่ไหวแล้ว ใครถึงจะพลาดใครไม่มีผัว ขอเสียงหน่อยเร็ว เออเออ เออเออ เออ ใครไม่ถูกหวยขอเสียงหน่อยเร็ว
พ่อบอกมา
เจ็บ มันเจ็บอยู่ข้างในหนูเข้าใจ การที่เรา เล็งหรือเราคิดว่าคาดหวังกับตัวนี้แล้วมันออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งมันรู้สึกยังไง หนูเองก็เคยเป็น พอมันไม่ถูกแล้ว ก็เลยคิดว่าเออเราอาจจะไม่มีโชคหรือว่าไม่มีดวงด้านนี้จริงๆแล้วก็ได้ แต่ว่าก็ยินดีกับคนที่ถูกนะคะ ส่วนสำหรับเราเองก็ สู้กันต่อไปนะคะ คอยบอกแล้วว่าคอยบอกแม่นให้คอยไปโจกให้อีหยังกับบโล
อ่า
เลขอยู่คนละทีบเลย แต่ว่าก็ยังดีมันยังมีสองอยู่เด้
อ่ามันยังมีโตที่โตเนาะ
เออแม่นแม่นแม่น ถูกต้อง
เอาครับพี่น้อง
เจ้าว่าเขาผู้ใดเลย
ฮะ
เขาบอกเขาไม่ได้บอก ใครอยากเสียตัวขอเสียงหน่อยแล้ว เสียเลวคนเลวอย่างนั้นแค่บ่นานที่มันสุขใจต้องขออภัยเด้อทำไม่นานอย่าหาอย่าด่าที่ถ้าลูกไฟขอมีสุขใจ จากวันเถิดนายังฮักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานให้เลยเมื่อยตายแน่แน่มันมีทางแก้บอกให้สุขสันต์ขยับผ่อนสองเป๊ะจะคอยออกอาการสุมบ่เผลอนำกัน มาเด้อมา มวนสมดกบ่เผลอนำกัน มาเด้อ มา มวน แม่ที่ดีคือ แม่น้องเพชรนคร แม่ฮักแม่ฮัก เหนื่อยจังเลยที่เราเออมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็วัดก็วนหมดใจกินหัวก็เราเป็นแม่ห่างน้อยก็บอดในซอยกลางปอก็เลยผูกพันสนองบอกหลับในใจโอ้ในตัวเองแม่ห่างอย่างห่างจึงได้แต่ปลองสงสารตัวเองคิดมาจะแจ้จะแจ้อยากแต่ว่าจิตบ่จิตเฮ็ดละแต่ว่าน้องบ่เฮ็ดละถูกก็เมก็ถูกแม่ห่างละพี่บ่จิตบ่ใจมาดอกบ่ขึ้นทางเราแม่ให้แม่ห่างจะคอยไม่น่าจะมาให้รายวัน โอ้นาที่ไอมาจากตาดาแม่น้ำเหมือนนักกี่เปอร์เซ็นต์น น้องไม่ห่างกับต่อนี่แกของอยู่ไม่ได้มาซื้อมาดานอนที่อายมาใช่จอดร้อยพันว่าตีตางานอายต้องแม่อ้างให้ตกข้างบอกงาม ขันน้ำเคย ข้าจริงใจต้องการเรื่องกันหรือรอ บอกสินออย่าออกพนังอย่าทำสังนั้นเปิดเผยกันละเนื้อชีแกเสือบอกกันกันตาประสบการณ์น้องแต่ที่สอนทุกตอนเด็กมาที่บอกกันตอนวิธีก็สอนดอกเออถ้าโดนได้คงอยากรอปากขอไปเป็นผู้ซักหากขอกับต้องอีนะเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวธรรมตีว่าห้าคอยเหี่ยวมาเล่นมาเกลียว มาเล่นพอคุณมาเล่นปักศูนย์กินกา โอ้ลากันไม่ห่างว่ายังละพานเรามาดอนดังคนนี้เป็นโสดนะหลายปีก็เกี่ยวจะได้นำเมฟังอนันต์เดินทางมาพอแฟนหมอลำอารมณ์ละคันในออกจะปักไปเพียงคนหากับพวกแค่ในสัน ที่มาเอาแนวกับไม่ห่างจะนา
กูบูลลี่อะไร ไปเยอะไปมันเรียกเยอะแก่ไป
อยากรออยากกวนอยากรอฟังขอไปเป็นผู้ซักหากขอกับก็อีนะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวเดียวธรรมตีมาห้าไปห้ามาเล่นกับเอวจะอากันมาแม่พอคุณมาเล่นปักศูนย์ทิ้งตา โอลากันไม่ห่างว่าดังละพานลงมาดอนยังคนดีเป็นโสดหลายปีก็เกี่ยวจะได้ลองเอฟังก็นักเดินทางมาพอเป็นหมอลำอารมณ์ละออกคันเด็กอ่อน คันได้ออ คันได้ออจักตักเป็นดับเบิลหากับพ่อแค่เลยสันแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเถิดนา ขอบพระคุณค่ะ งานเทศกาลเข้าพรรษาเบิกเนตรฉลองท้าวเวสสุวรรณปางปาฏิหาริย์ณวัดบางจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีขอบคุณทางท่านเจ้าอาวาสวัดบางจากขอบคุณกรรมการวัดนะคะจากทุกท่านด้วยที่ดูแลพวกเราด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกๆคนด้วยนะคะเสียงปรบมือให้กับทีมงานผู้ปิดทองหลังพระทีมงานนักดนตรีของแอนอรดีหน่อยค่ะ นะคะก็ฝากทุกคนเอ็นดูแล้วก็สนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณของฝากที่มอบให้กับพวกเราด้วยนะคะฝากติดตามผลงานคิวงานการแสดง ต่างๆทางหน้าแฟนเพจแอนอรดีแฟนเพจแฟนเพจจริงผู้ติดตามเก้าแสนกว่าเกือบจะหนึ่งล้านแล้วนะจ๊ะ
อ่า
เพจปลอมนี่คือโอ้ยหลักหมื่น เอออย่าไปกดอย่าไปกดหมั่วเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไม่รับโปรโมทเว็บพนันด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็
ดูดีๆนะครับ
เพจ Facebook เนี่ยของพวกเราสมาชิกอรดีแบนแอนอรดีด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็นะคะคณะหมอลำใจเกินร้อยวันนี้คำพูดกิริยาวาจานะคะทานมาไหนไม่สมควรต้องกราบขออภัยทุกท่านไปด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในค่ำคืนนี้ไปกับพวกเราด้วยแล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพอย่าลืมกินยาด้วยนะ เอาไปเดี๋ยวเพื่อเป็นหวัดนะฮะบ่สบายเนาะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ำคืนนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้พบกับพี่ปอยป้ายมาลัยพร งึกงึกงักงัก มันเป็นงึกงึกงักงัก อ้อ วันที่แปดเดือนหน้า พบกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากแอนอรดี ผลงานเพลงชี้เสือ
โอ้โห ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ